ในเมืองเล็กๆที่ผู้คนรู้จักกันดีว่า เป็นชุมชนที่มีความเป็นกันเอง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่า ฝน ฝนเป็นคนที่ชอบการถ่ายรูป และเป็นบล็อกเกอร์ชื่อดังในโซเชียลมีเดีย เธอมักจะใช้โปรแกรมแก้ไขภาพเพื่อทำให้ตัวเองดูสวยกว่าเดิม ฝนได้รับความนิยมอย่างมาก และมีผู้ติดตามจำนวนมากที่หลงรักในความสวยงามของเธอ วันหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อ นัท ได้ทักแชทมาหาฝนเพราะนัทชอบฝนและอยากทำความรู้จัก ซึ่งนัทเป็นผู้ติดตามคนหนึ่งของเธอ นัทเป็นคนที่หลงรักฝนผ่านรูปถ่ายและวิดีโอที่เธอโพสต์ นัทตัดสินใจนัดพบฝนในงานแฟนมีตติ้งเพื่อให้ได้รู้จักกันมากขึ้น เมื่อถึงวันที่นัดพบ ฝนก็รู้สึกกังวล เพราะเธอไม่เคยแสดงตัวตนที่แท้จริงให้ใครเห็นมาก่อน ฝนพยายามหลบเลี่ยงและปฏิเสธการนัดพบครั้งนี้ แต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปเพราะไม่อยากทำให้แฟนคลับผิดหวัง ในงานแฟนมีตติ้ง นัทรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นฝนที่หน้าตาไม่ตรงกับภาพที่เคยเห็นในโซเชียลมีเดีย นัทเริ่มรู้สึกผิดหวัง และตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าความรักที่เขามีต่อฝน เกิดจากความจริงใจหรือเพียงแค่ภาพลวงตา ทั้งสองได้มีโอกาสพูดคุยกัน นัทเริ่มเข้าใจว่าฝนไม่ใช่คนเลวร้าย หรือหลอกลวงใคร ฝนเพียงแค่ต้องการความมั่นใจในตัวเอง นัทตัดสินใจที่จะให้โอกาสฝน และพยายามรู้จักเธอในมุมที่แท้จริง เมื่อเวลาผ่านไป ฝนและนัทได้เรียนรู้ที่จะยอมรับในความเป็นจริงของกันและกัน นัทเริ่มเห็นคุณค่าของฝนที่ไม่ใช่แค่จากภายนอก แต่จากความจริงใจ และความรักที่เธอมีให้ ความรักของทั้งคู่เติบโตขึ้นจากการยอมรับ และความเข้าใจในตัวตนที่แท้จริง หลังจากที่ฝนและนัทเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ฝนก็พบกับความท้าทายใหม่ๆ ในการปรับตัวให้กับชีวิตจริงที่ไม่ใช่แค่ภาพในโซเชียล ฝนต้องเรียนรู้ที่จะลดการใช้โปรแกรมแก้ไขภาพ และเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับผู้ติดตามของเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกกดดันและไม่มั่นใจในตัวเอง นัทเห็นว่าฝนกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจึงพยายามเป็นกำลังใจ และสนับสนุนฝนในทุกๆด้าน นัทจะพาฝนไปทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ เช่น การถ่ายรูปธรรมชาติ การออกกำลังกาย และการดูแลรักษาสิวที่เต็มหน้า และการทำกิจกรรมที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยี ฝนเริ่มรู้สึกดีขึ้น และพบว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามในโซเชียลมีเดีย แต่จากการใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ และมีความสุขกับตัวเอง ฝนจึงตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของเธอในบล็อกของเธอ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดี จากผู้ติดตามหลายคนที่เคยเจอปัญหาเหมือนกับเธอ เรื่องราวของฝนและนัทกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ฝนได้เรียนรู้ว่าความสวยงามที่แท้จริงมาจากภายใน และการยอมรับในตัวตนที่แท้จริง ความรักของนัทและฝนก็ได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เมื่อทั้งคู่ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับ และสนับสนุนกันในทุกสถานการณ์ นัทและฝน ตัดสินใจที่จะทำโปรเจกต์ร่วมกัน ในการสร้างสรรค์เนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ และช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคนอื่นๆ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการทำวิดีโอที่สอนเทคนิคการถ่ายภาพ ที่ไม่ต้องพึ่งพาการแก้ไขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตจริง ที่ทำให้พวกเขาเรียนรู้และเติบโต ในที่สุดความสัมพันธ์ของนัทและฝน กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรัก และความสวยงามที่แท้จริงไม่ได้มาจากภาพลักษณ์ภายนอก แต่จากความจริงใจ และการยอมรับในตัวตนที่แท้จริง ความรักของพวกเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังเผชิญกับความกดดัน จากการเป็นคนที่ไม่ตรงปกในสังคมที่พึ่งพาโซเชียลมีเดีย